สวัสดีครับ มาเอาทรายกรองออกนะครับวันนี้ นะครับทรายจากถังกรองที่เสื่อมคุณภาพ นะครับขั้นตอนการเปลี่ยนต้องปิดวาล์วให้หมดนะครับหน้าหัวรีพอร์ตอะไรต้องปิดให้หมดเลย นี่นะครับ ปิดอันดับแรกต้องเป็นท่อ inlet นะครับ วาล์วต้องปิดหมดทุกตัวนะครับ วาล์วหน้าปั๊มอะไรต้องปิดหมดไม่งั้นน้ำมันจะไม่หยุดออกจากถังกรองนะครับ เราจะเอาทรายออกแบบตักหรือว่าเราจะใช้สายดูดก็ดูดได้นะครับ แต่แล้วแต่ความถนัดของคนครับ แต่ว่าผมนี่จะตักออกมากกว่าครับ เพราะดูดบางทีเราไม่เห็นเนื้อยุ่ยทรายเป็นยังไงครับเราจะไม่รู้ว่ามันจะเสื่อมเยอะหรือเปล่าครับแต่เราจะตักส่วนมากเราจะตักกันมากกว่าครับ ทรายกรองนี่จะมีอายุถึงประมาณ8 เดือนครับ หรือว่า1 ปี ประมาณนั้นครับ ภายใน1 ปีนี้ต้องเปลี่ยนสารกรองออก นะครับแต่ถ้าไม่เปลี่ยนออกน้ำสระเราจะมีปัญหาระบบน้ำเขียวน้ำมัวน้ำแดงครับจะมีหมดครับ แต่ถ้าเปลี่ยนไปแล้วก็อยู่ได้นานเลยครับ อยู่ได้ประมาณ7 เดือนหรือ8 เดือนถึง1 ปีเนี่ยครับจะอยู่ได้ถึงประมาณนี้ ครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ